ถามถูกใจไงเมื่อกี้เนี่ย ดีใจมากว่าสั่น นะ พี่น้องกิ๊กตกลงถึงแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเอาขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะถึงเมื่อวานพอดีเลย ให้น้องไปแล้วนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว ค่ากลุ่มปีภาษา168ค่ะ พาราเดียว <laughs> นะคะกลุ่มปิดนะคะพาราเดียวนะคะ168นะคะ รับทุกคนนะคะสนใจทักเข้ามาได้เลยนะทุกคนเลย แล้วในกลุ่มเรานะหลังจากวันที่1ไปนะคะก็จะมีการซุ่มซ้อมและมีเริ่มซ้อมมีเบื้องหลังให้รับชมนะคะก็จะดูแล้วก็จะเชิญน้องออฟกับน้องอายนะคะ มาร่วมพูดคุยประสบการณ์ครั้งนี้ว่าในวันซ้อมอะเนาะในวันซ้อมอะว่ารู้สึกยังไงน้องๆตื่นเต้นมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ มันเป็นกำลังใจให้กับศิลปินโคราชด้วยนะหนูฝากด้วยนะคะศิลปินโคราชของเราก็มีเด็กๆน่ารักน่ารักทุกคนเลยฝากด้วยสวัสดีจ้าน้องกี้แล้วในกลุ่มแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ วันที่29นี้นะคะก็จะเริ่มแล้วหมายถึงว่าจริงๆอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแจกแจงกันแล้วนะคะว่าใครมีหน้าที่อะไรยังไงเดี๋ยว29นี้นะคะก็ สมาชิกผู้ของ ทีมงานนะคะหนูเรียกลูกๆ <laughs> บางคนเห็นหนูเหมือนหนูเห็นคุณครูอ่ะ <laughs> ลูกๆของหนูนะคะเด็กๆสมาชิกอ่ะประมาณ20กว่าคนได้ค่ะก็จะมารวมตัวกันนะคะในวันที่29นะ
มีร้าน
วันที่29นี้แล้วนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าลูกคนไหนของหนูดื้อมาก <laughs> คนไหนดื้อคนไหนน่ารักนะอะไรอย่างนี้อ่ะ น้องๆโคราชเก่งเพียงยังไม่มีพื้นที่ค่ะเนาะหนูฝากไว้ด้วยนะฝากเด็กๆน้องๆในทีมงานของสอนรักเพชรวิเชียรไว้ด้วยนะคะก็เก่งค่ะบางคนมีความสามารถเยอะแยะมากมายนะคะแต่ไม่มีโอกาสได้ออก สื่อหรือไม่มีโอกาสที่จะได้ให้แฟนๆเห็นความสามารถในด้าน ต่างๆของเขานะหนูก็จะพยายามนะคะพยายามดึง ให้เห็นนะ ดึงศักยภาพเหรอของเด็กๆให้เห็นนะเด็กๆเห็นหนูไม่ได้เหมือนเห็นคุณครูหนูเดินผ่านอะคืนวันไหนอะคือวันที่26โทรศัพท์หนูอะเหมือนติ้วๆนะคะของน้องๆเขาใช้อะไร <laughs> ทำไมเขาขึ้นกันได้นะบางคนก็ขึ้นได้นะหนูเดินผ่านเนี่ยเห็นมันเห็นครูพอเห็นหน้าหนูก็ฝากงาน EP 3ด้วยนะคะพอเห็นโอ้พี่สาวเดินมาฝากงาน EP 3กันด้วยนะเหมือนหนูเป็นคุณครูเดินตรวจงานอะถือสมุดถือไม้เรียวสักอันเลยอย่างเงี้ย ก็น่ารักค่ะ แสดงว่าเด็กๆก็ ให้ความสนใจให้ความร่วมมือนะคะ